ปราสาทตาควายย้ำนะฮะมันคือแผ่นดินไทยที่เขมรขโมยมาขนาดอสยังบอกเลยวันนี้หนักจริงๆ
เพราะว่ามันใช้ M21 ลงเยอะอยู่พอสมควรทางปราสาทตาควายเนี่ยเยอะวันนี้ดูแล้วก็ถ้าหยุดยิงก็เท่ากับเราเชื่อประเทศที่3คือเสียใจมากที่จะไม่ได้โบราณสถานขึ้นมาคืนกลับมาคืนนี้นะ
ที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะที่นี่ยังไม่หยุดยิงนะคะและทหารไทยค่ะก็ยังคงเดินหน้าเต็มความสามารถเพื่อที่จะทวงคืนปราสาทตาควายนะคะคืนจากกัมพูชาค่ะขณะที่ทางฝั่งไทยนะคะก็มีการยิงปืนใหญ่สนับสนุนไปที่หน้าแนวปราสาทตาควายและที่ช่องกลางเป็นระยะค่ะทางกัมพูชาค่ะก็ได้มีการยิงจรวด BM21 ตอบโต้กลับมาเช่นกันค่ะในขณะที่กัมพูชาก็ยังไม่หยุดยิงเช่นกันนะคะทางฝั่งไทยค่ะเป็นภาพปืนใหญ่ของทางฝั่งไทยที่ยิงสนับสนุนไปที่ช่องกลางค่ะ เราได้พูดคุยกับนายเมยนะคะชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านค่ะบอกว่าเหตุปะทะกันวันนี้รุนแรงกว่าเมื่อวานค่ะโดยเฉพาะในช่วงเที่ยงที่กัมพูชายิงจรวด BM21 โจมตีเข้ามาทางช่องกลางและปราสาทตะควายหลายชุดนะคะนายเมยมองว่าหากหยุดยิงก็จะทำให้เราสูญเสียปราสาทตะควายแน่นอนค่ะส่วนตัวนะคะก็อยากให้ทหารไทยสู้รบทวงคืนปราสาทตะควายกลับมาให้ได้ค่ะเพราะว่ามีความสำคัญทางจิตใจต่อชาวบ้านในพื้นที่นะคะหากทวงคืนกลับมาไม่ได้ชาวบ้านก็คงจะเสียใจอย่างมากค่ะ
ก็ดูแล้วก็ มันวันนี้นะจะหนักช่วงเที่ยงใกล้จะเที่ยง เพราะว่ามันใช้ M21 ลงเยอะอยู่พอสมควรทางปราสาทตาควายเนี่ยเยอะวันนี้ ครับก็พากันอยู่แต่ในบังเกอร์บ้างแล้วบางส่วนเขาก็ต้องทำมาหากินเนาะดูวัวดูควายให้พี่น้องประชาชนแต่ผมก็เสียใจ คือเสียใจมากที่จะไม่ได้โบราณสถานขึ้นมา กลับมาคืนนี้นะ ทีนี้มันก็ดูแล้วก็ถ้าหยุดยิงก็เท่ากับเราเชื่อประเทศที่3
ก็จะไม่ได้ปราสาท
ไม่ได้เลยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของตำบลบักไดเลยและก็เป็นณตอนนี้คือแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วย เนี่ยที่ผมว่าเสียดาย